วันนี้เป็นวันที่6นะวันที่6ตุลาคมวันนี้นะ จะมีการเขาเรียกว่าการอบรมนักธรรม นักธรรมของอำเภอศรีสัชนาลัย วันนี้ทางที่พักสงฆ์บ่อน้ำร้อนเจริญธรรมนะ ก็ร่วมเป็นเจ้าภาพนะ วันนี้มาตำส้มตำมาตำส้มตำ ถวายพระคุณเจ้ามีทั้งวัดทั้งอำเภอเลยนะข้าวเหนียวส้มตำ
เอาเยอะอย่าเอาเยอะเออ เอาทีละน้อยเอาไม่ต้อง
ก็ดูแต่ละคนเห็นไหม
มีแต่สวยๆทั้งนั้น
เนี่ย
สอง
เลย
มีแต่เนี่ยเห็นไหมโยมบอกมีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเนี่ยฝีมือคนตำส้มตำเห็นไหมเนี่ย
สามอัน มีน้อยมันมีน้อย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
แต่สวยๆนั่นเลยค่ะ
เนี่ย มาเป็นทีมเลยนะมาเป็นทีมเนี่ย
ให้มันเป็นสวย
นะ มาเป็นทีมเอาขนมจีนด้วยขนมจีนนะส้มตำข้าวเหนียว โอ้ยตำถั่วมีทั้งมะกงมะกอกอะไรด้วยนะเห็นไหมนะ
แซ่บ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 
มาเป็นทีมเลยมี
ปองไปแล้วอะลงปอง
เนี่ยทั้งแม่สมนึกแม่วันนะ แม่ลำดวนโยมเขียวโยม นะแม่สาว โยม นั่นน่ะโยมแม่ลิ้มโอ้ยนี่มากันเยอะเลยทีมงานมาเป็นทีมนั้นน่ะ
ย้าย
ที่วัดก็มีเสื้อประจำทีมด้วยนะ
ไม่ได้มาตั้งนาน
เนี่ยมีเสื้อประจำทีม โอ้โหดูขมักเขม้นกันสาธุอนุโมทนาพวกเราอนุโมทนาร่วมกันเด้อ อ้าวเสียงน้อยไปนิดเสียงไปน้อยเนี่ยนะยมปองก็มานะพวกเราอนุโมทนาสาธุการร่วมกันเด้อสาธุ
ยังอันนี้ใส่แตงก็เนี่ย ใส่ไหม
เทคนิคการปรุงปานปรุงโอ้โห ดูดิอนามัยด้วยนะ แต่ละคนอนามัยเต็มที่เลย
ได้เดี๋ยว เราเปื้อนไม่ได้
นี่ เห็นไหม เอาตำเข้าไปเอาตำนะเข้าไปเอา ตำเข้าไปเอาตำอร่อยตรงนี้นะเทคนิคการตำเนี่ยตำไปด้วยรำไปด้วยโอ้ยสาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุเนี่ย โดดเด่นที่สุดที่พักสงฆ์บ่อน้ำร้อนเจริญธรรมเนี่ยตำถวายพระคุณเจ้านะอบรม นะ นักธรรมนะที่ วัดเขาอินนะ อำเภอศรีสัชนาลัยในวันที่6สาธุสาธุอนุโมทนา